เคล็ดลับความเผ็ดซาบซ่านของซอสพริกมังกรไฟ ด้วยการคัดสรรวัตถุดิบพริกจากพริก 4 สายพันธุ์ ได้แก่ พริกขี้หนูสวนสุพรรณบุรี ให้ความเผ็ดแหลมที่ปลายลิ้น พริกจินดาแดงโคราช ให้ความเผ็ดร้อนทั่วปาก พริกแห้งหัวเรือศรีสะเกษให้ความหอมเผ็ดร้อนนาน และพริกชี้ฟ้ารมควันไม้ฮิคอรี่ เพิ่มความหอมกลมกล่อมทุกสัมผัส พริกสดที่เราได้มา เราจะทำการคัดสรรสิ่งแปลกปลอมออกก่อน เช่น ใบพริกหรือเม็ดพริกที่มีตำหนิ มีจุด มีแผลช้ำ จากนั้นจึงทำการล้างด้วยน้ำสะอาดถึง 3 ครั้ง โดยครั้งที่ 1 จะเป็นการล้างเอาผงฝุ่นออก ครั้งที่ 2 ล้างด้วยการแช่เบกกิ้งโซดา 15 นาที วิธีนี้จะช่วยลดปริมาณสารเคมีตกค้างได้ถึง 90% และครั้งที่ 3 เราจะล้างด้วยน้ำสะอาด แล้วจึงจะนำพริกมาผึ่งลมให้แห้ง ส่วนพริกแห้งนั้นเราจะทำการนึ่ง 30 นาที เพื่อสุขภาพอนามัยที่ปลอดภัยกว่า ซอสพริกมังกรไฟ เป็นซอสพริกโฮมเมดที่ใส่ใจในทุกขั้นตอนการผลิตพร้อมมอบประสบการณ์ความเผ็ดซาบซ่านถึงอาหารจานโปรดของคุณ